เอาล่ะสวัสดีทุกคน ตอนนี้ Friday Funkin' อัปเดตใหม่แล้ว อัปเดตเหมือนตอนเช้านั้น อันนี้ผมอัดวันที่แบบ1 เมษาเลย April Fool Day อัปเดตเช้ามากเพราะว่าเห็น YouTube แบบปล่อยเมื่อ2 ชั่วโมงที่แล้ว อันนี้เขาบอกเลยก่อนหน้านี้นี่ผมงงมากคือผม กดเล่นปิโก้ไม่ได้เนี่ยก็คือเกมเนี้ยเราต้องกด Tab ใช่ไหม เพื่อเล่นเป็นปิโก้ แต่ก่อนหน้านี้ผมกดไม่ได้ ผมก็แบบงงมันเกิดอะไรขึ้น ผมก็เลยแบบไป search YouTube หน่อยก็คือเขาบอกว่าต้องเล่น Boyfriend ก่อน ผมเล่นปุ๊บก็ยังปลดล็อกไม่ได้สุดท้าย ผมต้องมาเล่นไอ้ weekend 1 <laughs> แล้วเพลงนี้ก็จะปลดล็อกด้วย อันนี้ผมไม่รู้ ใช่ อันนี้ผมไม่รู้ ผมก็ว่าทำไมตอนแบบตอน stream ไงมันไม่มีไอเนี่ยไอเดนอะไรดาเดล Boyfriend Mix ผมงงไงทำไมฟรีเฮไม่มีแต่เห็นเนี่ยคนอื่นเขามีกันไงคือเขาเล่นไปแล้ว คือต้องเคลียร์ week นี้ถึงจะได้เล่น ผมไม่รู้ไง ซึ่งเพลงนี้ผมยังไม่เคยฟังนะ เพราะว่า ยังไม่ว่างเลย บวกกับในไลน์ก็ไม่ได้เล่นด้วยกัน ผมขอเล่นเพลงนี้ด้วยแล้วกัน อัปเดตนี้มีเพลงใหม่ ผมไปดูมาแล้วมี6เพลงแค่นี้แหละ อันนี้ผมแถมให้แต่เพราะว่าผมยังไม่ได้ฟังเลย
3, 2, 1, go!
ผมต้องไปเล่น weekend 1เนี่ยผมจะได้ มาได้ฟังสักที ยังไม่ได้เปิดยูทูบฟังเลยเนี่ย ผมต้อง login แล้วมั้งมันถึงจะได้ save ใช่ไหม กูดูเขาไอ้เนี่ยเขาแบบ เขา login ไงเกมเลย save แต่ผมได้ login ไง คือเล่นเล่นไปเถอะ ผมต้องว่างๆมาแบบมานั่ง login แล้วก็มาเคลียร์ทุกอย่างในเกมนี้ โอ้เดี๋ยวหูฟังจะหลุด โอเค หูฟังจะหลุด แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าอัปเดตหน้าเป็น week 8มาสักที week 8รอมา4 กว่าปี หรือว่า3 ปีนะ ไม่แน่ใจ อัปเดตหน้า week 8 ทำไมเล่นปิโก้มันง่ายกว่า Boyfriend เยอะเลย ใช่ไหมคิดไปเองบอกเล่นปิโก้มันดูง่ายกว่า เอ๊ะผมพลาดผมไม่ได้พลาดเหรอเดี๋ยว ผมเห็นไอ้ Boyfriend ม่วงๆไม่ได้พลาดเหรอ เออช่างมัน เคลียร์แล้ว สังเกตได้ผมไม่ได้เคลียร์ใช่ไหมเพราะว่าผมไม่ได้ save ไว้ ไม่ได้แบบ login save เกมไว้ก็คือถ้าผมจะมาเล่นใหม่ก็คือผมต้อง เล่นไอ้ weekend หนึ่งใหม่ เพื่อปลดล็อกอีก ว้าวสุดยอดมากมาเพลงใหม่มา Lit Up
3, 2, 1, go!
โอ้เริ่มเลยเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ไป
3, 2, 1, go!
เอาใหม่ เล่นยากจริงนะเล่นมัน Boyfriend เอามาเล่นปิโก้ง่ายไป ทดสอบมันยากตรงนึงนะก็คือกดพลาดไม่ได้ เรากดมั่วไม่ได้ ไอ้มอดมันนี่มีแบบกดมั่วได้ไงอันนี้กดไม่ได้เลย เพลงติดหูทีเลยโอ้ Boyfriend Mix โอ้ยเดี๋ยว เอา เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหน้าจอดับ เอ๊ะ อะไร ผมไม่รู้เป็นเพราะแต่หน้าจอผมมันดับ เอ๊ะเฮ้ยยังอัดอยู่ปะเนี่ย เอ๊ะเกิดอะไร คืออยู่ดีหน้าจอมันดับไปเลยแบบอันนี้ผมอัดผมไม่รู้นะมันดับป่ะตอนนี้มันดับไปเนี่ย ตอนนี้ติดแล้วเอ๊ะ โอ้โห มาเอาใหม่ก็ได้โอ้ กดผิ มันขัดใจนะไอ้ฟังแบบไม่ได้เพลงเต็มๆผมก็เลยกดรีบ <laughs> พาดไป เป็นบ้างไหม แบบกำลังฟังเพลงปุ๊บโฆษณาขึ้นแบบ มันขัดใจอ่ะมันไม่ได้ฟังเต็มๆ <laughs> ผมก็เลยได้แบบกดรีพาร์ทเลย มันรู้สึกขัดใจไงแบบกด pause ไปเมื่อกี้ คือผมต้องกด pause นะผมได้เสียงเกมเล่นต่อไงเหมือนหน้าจอแค่ดับอะ หรือผมไปเตะไอ้ปลั๊กไฟ มา อันนี้ผมไม่รู้นะเล่นจะอัดไอเดนดี้เวิร์อีกไหม อัปเดตเดวิฟูเนี่ย เหมือนมันแค่ใส่ skin นะผมไม่น่าจะเล่น <laughs> จากที่ไปฟาร์มสืบมาเดลิเวอร์ฟูนะ แค่ใส่ skin ผมก็เลย ไม่น่าจะอาจจะเล่น ถ้าผมผิดนะไอเสียงเมโลดี้ของไอ ดาเรลนี่มันคนละอันปะ ชื่อมันใช่ไหม <laughs> จำไม่ รู้เดี๋ยวเล่นปิโก้นี่ผมจำไม่ได้ว่าเสียงไอ้ดาเรลร้องเมโลดี้เป็นประมาณนี้นะ ไอ้บอยเฟนเปลี่ยนแน่นอนไอ้ดาเรลไม่แน่ใจ เนี่ยคนละ feel กันเลย mix แบบ mix ปุ๊บคนละ feel กันเลยปิโก้แบบเพลงแบบ ชิลๆ ไอ้นี่แบบเพลงมัน อ๋อกดพลาดไม่นับว่ามีเดี๋ยวเพิ่งรู้ ผมกด เรียบร้อย หมดแล้วใช่ไหม ไอ เนี่ยมีเพลงไหมเปล่า ไม่มีโอเคงั้นก็ได้เวลาเปลี่ยนเป็นพิโก้ อ๋อจริงด้วยผม <laughs> ต้องเล่น ต้องเล่นเพลงนี้ถึงจะปลดล็อกตอนเล่นฟรีเพลย์ไม่ขึ้น มา ไอ้มีโคโค่วันใหม่มีเซนไปโรส สตรีท เอ๊ะไหนบอกมี6เพลงไง เอ๊ะ อ้าวไม่ใช่เขาบอกมี6เพลงเหรออัปเดตไป หรือผมไปดูผิด มันมีแค่นี้ก็1 2 3 4 5แล้วก็ Boyfriend นั้นก็5แล้วช่างมัน ดูผิดก็ได้
Three, two, one, go!
เห็นไหมคนละ feel กันเลย อันนี้มัน beatbox หรือว่า มัน beatbox หรือว่าถุยน้ำลาย Beatbox หรือถุยน้ำลายเราดู ไปบทเพลงคริสต์มาส มันมีเล่นมันเกินเป็นตอนไหนเนี่ยอยากรู้เหลือเกิน เอ้า กดไปแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยเนี่ยผมกดแล้วทำไมมันไม่ <laughs> ผมกดเคิร์นแล้วให้ทำไมไม่นับโอ้โห คีย์บอร์ดเป็นไม่รู้อะ เหมือนผมเคยบอกในนั้นใช่ไหมว่าคีย์บอร์ดมันผมกดโน้ต3ตัวไม่ได้ไม่รู้ เออ เคลียร์ ใช่ไหมผมเคยบอกคีย์บอร์ดผมมันแบบเหมือนโน้ตตัวที่3มันกดไม่ได้มันเป็น bug อะไรไม่รู้ลุม มันค้างอะ เต้นไป ทำไมผมรู้สึกว่าเต้นไปมันเหมือนเคยเล่นแล้วป่ะ เอ๊ะไม่ใช่แบบอ๋อนะมัน Boyfriend มา ได้มีครูรับมาโปรดออกมาเดี๋ยวนะ อิว พวกเธอสองคนเป็นใครเนี่ยฉันเนเน่ ส่วนเขาคือปิโก้เฮ้โย ตายตายช่างเป็นเสื้อผ้าที่ประหลาดซะเหลือเกิน ระวังปากเลยนะว่าคุยกับใครอยู่ แล้วปืนมาที่โรงเรียนเนี่ยนะ อ้าวอันโค้ดแปลว่าอะไร อันนี้ผมไม่รู้นะผมลองมุม <laughs> ช่างน่าละอายเหลือเกินผมไม่รู้เราแปลว่าอะไรที่พวก นายทำให้ผู้คนที่ แป๊บนึง งงปวดหัวกับคำเปลี่ยน นายทำให้ตกหลุมรักแต่สวยตกหลุมรักของฉัน ผมเป็นคำเปรียบเปรยที่แปลไม่ออกเลย เอาง่ายนายทำให้แฟนคลับของฉันนั้นที่กำลังหลงเสน่ห์ฉันอยู่ดีไปหมดเลย ถึงแม้ว่าจะปลอมก็เถอะ อย่างน้อยก็มีถึงแม้ว่าจะปลอมแต่รู้ไหม3 วันมากที่มันน่าสงสัย ไม่นะมันของจริง ฉันจะไปรายงานกับครูใหญ่เลย แล้วก็สั่งสอนแก ด้วยเพลงที่สง่างาม ผมเป็นคำเปรียบเปรยแปลไม่ถูกเลย เฮ้ยใช้ได้นะเพลงนี้ ผมมีเอฟเฟกต์ด้วยเหรอ บรรยากาศตอนบาย ไม่ดิน่าจะตอนเย็นมากกว่า ไงเพลงนี้คนละ feel กับ Boyfriend เลย ไม่ได้ที่ผมคิดเอาไว้นะผมรู้ว่าเพลงแบบ อารมณ์เหมือนในที่อื่นไงอันนี้แบบ มันดีให้ เดี๋ยวลืมในนี้ก็มีมีดดิทำไมไม่พูดอะไร ผมก็ลืมไอ้ในนี้ก็ถือมีดทำไมเซ็นไปไม่เอะใจอะ ถ้าถือมีดอยู่ตรงเนี้ย ว่าคนถือปืนเอาแล้วมีดแล้วมีดก็ ไม่ควรพกมาโรงเรียนป่ะ แล้วไปโกงมาติดในเกมได้ไงเนี่ย เอาจริงมันไปใส่ใน story mode ปิดตู้วิ่งไม่ง่ายกว่าแล้วแทนที่แบบ <laughs> มาเลือกปีเพลงทีละเพลงเนี่ย มาปิดไม่ง่ายกว่าแล้ว ไอ้เจ้าน่ารังเกียจตัวส้มเอ้ยแกร้องเพลงได้ห่วยมาก นายทำให้เพื่อนว่านทำตัวแปลกไปคืออะไร จำไว้เลยนะฉันจะจัดการฟัน ฟันเลยท่านจะขยี้ฟันของแก แล้วก็ แฟนสาวน่าเกลียดของแกด้วย แต่เธอไม่ได้แฟนฉันตั้งหน่อยจะทำแล้วก็ เธอก็เชิญเลย เธอจะต้อง enjoy ได้ที่ดูเธอสองคนร้องไห้กับหมา ระหว่างที่ฉันนั้นไปบอก ไม่รู้ครับครูใหญ่มั้ง บอกครูใหญ่ว่าเธอว่าแกนั้นเอาปืนปลอมมาที่โรงเรียน มาฆ่าไอ้หมอนี่กันเถอะ ตกลง
3, 2, 1, go!
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว อีกแล้วเนี่ยมันหน้าจอดับอีกแล้ว อันนี้ผมเกลียดรีตาแล้ว เอ๊ะเมโลดี้คุ้นจังไอ้ background เนี่ย โอเคโอเค เฮ้ยดูขาดเพลงเดียวนะขาดเพลงไอ้ ต่อไปใช่ไหมหรือว่าอะไรนะจำไม่ได้ใช่ไหม เฮ้ยแทงแมนเพลงครบแล้วนี่ เนี่ยครบทุกเพลงแล้ว มาเพลงสุดท้ายเล็ก
Back for some tasty revenge, huh? Oh, that's cute. Boys, light 'em up.
เอ้า เอ๊ะใครเนี่ย เฮ้ยอันนี้มีเหรอ เอานึกว่า fan-made อันนี้ผมเห็นตั้งเยอะ
Oh, come on. Who the f is this knockoff? All right, all right.
เออใช่ใคร ไอ้นี่ใคร นี่ใครผมไม่เคยเจอมีด้วยเหรอ ในปิโก้สกูเหรอ ใครอะไม่รู้ไม่คุ้นเลย แล้วทำไม background นี่มันคนละที่กับไอ้นั้น อันนี้มันที่ไหนใน background แบบ เฮ้ยไม่ตึงตอนแรกผมอึ้งนี่ไอเนชั่นของไออะไรเนเน่จูปิโก้เนี่ย ไม่แต่ผมนึกว่านะมันแบบเป็น fan-made ไม่ก็ mod สุดท้ายอ๋อมีเหรอ official เหรอ นึกว่า fan-made แบบ โอเค
3, 2, 1, go!
แล้วตกลงไอ้นี่ใครเนี่ยไอ้นี่ใคร ในปิโก้ตะกูมั้งผมไม่น่ารู้จัก เอ๊ะ อ๋อเนเน่ร้องเหรอ มันเลยเข้ากับตัวแทงแมนมาก ถามจริงเนเน่ร้องกูเนี่ย
Redheads.
โอ้ เนี่ยทีนี้ไม่ทำกับเป็นไฟ โอ้โหเยอะ เยอะ โดนคู่เยอะตาลาย เนี่ยเมื่อกี้เสียงเนเน่ร้องเหรอหรือว่าแค่ปิโก้แบบเสียงสูง จบแล้ว
Singing that was cool and all, but I just want to let you know that was insanely painful.
เย้ ตกลงกันนะมันใครอ่ะใครรู้ไหม เอปิโก้สกูหรือว่าอะไร หรือว่าตัวละครใหม่ที่เราต้องเจอในวีค8เหรอ <laughs> หมดแล้ว ใช่หมดแล้วเนี่ย ตอนไหนว่ามี6เพลงผม ไหนเขากลับไป บอยเป็นใหม่ดิ แล้วผมพลาดป่ะ ก็ไม่มีนะ เนี่ย แล้วเหลือนึก หรือผมน่าจะดูผิดมั้งน่าจะมี5เพลงแล้ว หรือว่าผมนับผิดมัน6แล้วไม่ดีแป๊บนึง เพลงใหม่5เพลงนะไอ้เมื่อกี้ผมเล่นเฉยๆเพราะผมอีกแล้วไอ้หน้าจอดับอีกแล้วโอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย หน้าจอดับหมด โอเคก็จบแค่นี้แหละ
Later.
เฮ้ยทุกคนมันมีอีกเพลงหนึ่งจริง ผมไป search มาแล้วมันมี6เพลงจริงแต่ วันนี้นี่ผมเจอแล้วโอ้ ผมต้องเล่นเป็นปิโก้ จากนั้นก็เลือกระดับเป็นนี่โอ้โหอีกเพลงหนึ่ง <laughs> ไม่รู้โอ้โห มีอีกเพลงหนึ่งจริง จะเปลี่ยนคลิปแล้วแผมแบบมันขาดใจผมเลยไปดู YouTube หน่อยสุดท้ายมันมีอีกเพลงหนึ่งอยู่นี่โอ้โหผมต้องมา <laughs> อีก มา โอ้เล่นในแบบปิโก้ โอ้โห เกือบพลาดไปแล้ว What What เมื่อกี้พูดอะไร เมื่อกี้พูดอะไร เอ๊ะฝนไม่ตกอ่ะ อ๋อใช่เริ่มมาฝนยังไม่ตก เพลงแรกฝนยังไม่ตกมันต้องเพลงหลังๆ ก็ตกนิดนึง <laughs> โอ้ยหูฟังจะหลุดอีกแล้วเนี่ย คุณนี่ไงไปใส่หูฟังอยู่โห
What kind of remix was that? It was just noise.
อ๋อเสียงบอยเฟนเหรอ ผมเดินได้ฟังอยู่นี่มันรีมิกภาษาอะไรเนี่ยครับเหมือนเป็น แล้วก็อีจัดน้อยมันดีซะเหลือเกินมั้งไม่รู้ หรือไม่ก็อีจัดน้อยเสียงอะไรสักอย่าง ไม่รู้ว่าน้อยแบบที่แปลว่าเสียงหรือว่าไอ ไม่รู้ผมนี่แบบไอ้นี่มันรีมิกอะไรเนี่ยได้แค่นี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งอินบัตน้อย หรือไม่ก็ไนท์อ่ะผม ฟังไว้ทัน เสียงบอยเฟนแหลมเกินน่าจะบอยเฟนแหละ
Shut the fuck up. I'm trying to record a clip.
มีแน่ละ กำลังกินชิปอยู่ ผมฟังไม่ค่อยชัดอ่ะมัน ไม่มีซับฟังยากนะ มีอีกเหรอ อ๋อนี่ normal ผมไม่ใช่ โอเคหมดของจริงแล้ว <laughs> อ่ะหมดแล้วเจอกันใหม่